Pride Month ก็ได้ยินคำนี้ครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เป็นเหมือนอาการแสดงออกนะคะ ให้โลกได้รับรู้ว่า ไม่ได้มีแค่ชายกับหญิงนะนะคะ ยังมีคนแบบเราอยู่ใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่นะ อยากให้สังคมยอมรับค่ะ
ประเทศไทยคือเหมือนกับเป็นอีก ประเทศหนึ่งที่คือเหมือนขับเคลื่อนแล้วก็ต้องการแบบว่าให้ทั่วโลกทุกคนได้เห็นว่าเออ แอล จี บี ที เนี้ยค่ะก็คือมีความสำคัญมีความเท่าเทียมกันหมดทุกคนมี มุมมองมีความภูมิใจในตัวของตัวเองให้ทุกคนแสดงความภูมิใจนี้ออกมา
ชื่อจริงชื่อลพิพันธ์วังพงกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อติติ ก็ทำงานกับ เค ที ซี มาร่วม เก้า ปีแล้วนะคะ จะดูแลในส่วนของด้านการท่องเที่ยว การเดินทางให้กับสมาชิกบัตรเครดิต เค ที ซี นะคะ ในหน่วยงานที่ชื่อว่า เค ที ซี World Travel Service ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสันทัศน์วังพงกุลนะคะชื่อเล่นชื่อน้องโต้งค่ะอยู่ที่ เค ที ซี ประมาณสิบปีแล้วค่ะก็เป็นน้องพี่ติติเราอยู่แผนกเดียวกันนะคะดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ถือบัตรเครดิต เค ที ซี ในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ
ความเท่าเทียมต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นเหมือนพื้นฐานของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมมนุษย์ด้วยกันนะคะ ไม่ได้มีขีดจำกัดเรื่องของเพศ อายุ ชนชั้น ศาสนา วุฒิภาวะนะคะ ทุกคนมีความเท่าเทียม มีความเสมอภาคนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยหลักของ มีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะรับฟังนะคะ เสมอภาคกันนะคะ
ความเท่าเทียมก็คือไม่ว่าจะเป็น เพศไหนก็ตามนะคะอายุด้วยกันทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยความมาตรฐานตามปกติอยู่แล้วค่ะ
ก็นอกจากเรามีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วนะคะ ส่วนสำคัญเลยคือการรับฟังนะคะ ไม่ผิดนะคะที่ที่เราคิดต่างจากคนอื่น ไม่ว่าจะเรื่องการทำงานหรือการใช้ชีวิตทั่วไปนะคะ รับฟังดูว่า ความคิดเขาเป็นยังไง ไม่ผิดถ้าเราจะมาลองลองคิดดูกับกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ไหม ทำแบบนี้จะดีกว่าไหมนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ mindset ของเรานะคะ แล้วก็การยอมรับแล้วไปปฏิบัติ ลองทำดูค่ะ
ค่ะของโต้งก็จะเป็นลักษณะแบบว่าอย่ามองแค่ ภายนอกให้ลองศึกษาแล้วก็ลองเรียนรู้ดูอะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ทุกคนก็คือมีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะคะ
Pride Month ก็ได้ยินคำนี้ครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เป็นเหมือนอาการแสดงออกนะคะ ให้โลกได้รับรู้ว่า ไม่ได้มีแค่ชายกับหญิงนะนะคะ ยังมีคนแบบเราอยู่ใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่นะนะคะ ค่ะ ก็รู้สึกว่า พอมีกิจกรรมหรือ เดือนที่เหมือนแสดงสัญลักษณ์เนี่ย เราก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ อยากให้สังคมยอมรับค่ะ
คือตัวโต้งว่าประเทศไทยคือเหมือนกับเป็นอีก ประเทศหนึ่งที่คือเหมือนขับเคลื่อนแล้วก็ต้องการแบบว่าให้ทั่วโลกทุกคนได้เห็นว่าเออ แอล จี บี ที เนี้ยค่ะก็คือมีความสำคัญมีความเท่าเทียมกันหมดทุกคนมี มุมมองมีความภูมิใจในตัวของตัวเองให้ทุกคนแสดงความภูมิใจนี้ออกมา โดยโดยโดยสิ่งที่ถูกต้อง
ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนช่วงที่เรายังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ตัวติ๊ติเองเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ย ตัวเป็นหญิงแต่แต่งตัวเป็นชายตัดผมสั้นอ่ะคนภายนอกเขาดูแล้วแหละว่าเรา เป็นอะไรประหลาดหรือเปล่าทำไมเดินห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ต่างกับสมัยนี้นะคะด้วยวุฒิภาวะด้วยแหละค่ะเราสามารถมีสิทธิ์ที่จะตัดผมสั้นแต่งตัวตามสไตล์เรานะคะ ตัวเราเองไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราเป็นตัวของเราเองถ้าใครได้มาใกล้ชิดกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เหมือนคนทั่วไปนะคะ
พอยุคสมัยเปลี่ยนไปโซเชียลต่างๆมันมีบทบาท ขึ้นมาเพิ่มขึ้นจะเห็นได้ว่า คนที่ มีอิทธิพลก็ตามเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศไหนทุกคนมีศักยภาพมีเพศเสมอภาคเหมือนกันหมดอะค่ะ คิดว่าตรงนี้น่าจะมันน่าจะเปิดเปิดได้มากกว่าเมื่อที่ผ่านมาสมัยก่อนที่ผ่านมา
มาสมัยก่อนอืมใช่ ตัวเองยอมรับในตัวเองเป็นนะคะไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองนะคะแล้วก็ความภูมิใจก็คือเราได้เรียนจบนะคะได้ทำงานในสถาบันที่ดีอันนี้คือความภูมิใจนะคะ เค ที ซี World ไม่ใช่เพียงแต่ให้โอกาสนะคะให้ถึงแม้เขารู้ว่าเราเป็นเพศทางเลือกนะคะอย่าง ซี อี โอ เองเขาก็ยอมรับนะคะเรื่องสวัสดิการต่างๆนะคะ ซี อี โอ เขาก็ เปิดให้เหมือนชายหญิงนะคะมีเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ สวัสดิการเรื่องของสุขภาพของคู่ที่เป็นรักเพศเดียวกันด้วยนะคะแล้วก็ เค ที ซี ซี อี โอ ก็ให้ใน จุดของ เค ที ซี World Tower ส่วนตรงนี้นะคะให้เราได้มีโอกาสเข้ามาทำงานนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรนะคะได้ใช้ประสบการณ์ได้ใช้วิชาชีพของเราที่เราเรียนมานะคะเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสมาชิกบัตรหรือลูกค้าผู้ได้รับบริการนะคะ
มีแฟนหรือยังคะ
มีแฟนแล้วค่ะก็อย่างถ้าสมมติเราเสียชีวิตนะคะเขาก็จะได้เหมือนคู่สามีภรรยาปกติถึงแม้ไม่ได้แต่งงานกันแต่ว่าสืบได้ว่าเราอยู่กินแบบเปิดเผยนะคะ ห้าพัน บาทถ้าเราเสียนะคะสวัสดิการการรักษาพยาบาล สองพัน นะคะถ้าเราแต่งงานแต่ไม่ต้องจดทะเบียนเขาให้ค่าแต่งงานอีก สองพัน ด้วยค่ะ ค่ะความภูมิใจยังไม่หมดนะคะเรา ได้ อบรมนะคะ ทำกิจกรรมกับทาง เค ที ซี นะคะ จนมีโอกาสได้ไป ดูงานที่ต่างประเทศนะคะมีประสบการณ์ได้ไปเที่ยวเองนะคะ เค ที ซี ไม่ได้ปิดกั้นประสบการณ์ที่เรามีตามไลฟ์สไตล์ของเราเราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ที่รับบริการหรือสมาชิกบัตรต่อได้ด้วยนะคะเราเคยไปที่นี่นะคะและเราก็สามารถที่จะไกด์กับลูกค้าของเรานะคะได้ได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ค่ะส่วนโต้งก็ภูมิใจมากนะคะภูมิใจตัวเองนะคะก็คือเป็นคนที่เป็นทัศนคติบวกเราก็ต้องแสดงตรงนี้ออกมาให้กับคนรอบข้างเห็นรวมถึงในเรื่องของการทำงานด้วยค่ะเพราะว่าจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ เป็นคนที่แบบ ส่งพลังบวกให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลามีงานเครียดๆโต้งเขาจะเป็นคนหนึ่งที่สี
สีสันเป็น <chuckles>
เหมือนเป็นสีสันของทีมนะคะค่ะ
คือด้วยอาชีพด้วยด้วยตำแหน่งการงานนะคะคือหมายว่าเวลาจะต้องออกไปพบปะลูกค้าหรือออกไปอีเวนต์หรือต่างๆเนี่ยทางโต้งก็จะเสนอตัวเองว่าเอ้ยอยากแต่งแบบนี้นะอยากแต่งเป็นแบบให้เข้ากับตัวงานคอนเซปต์ที่ออฟฟิศก็คือไม่ได้ปิดกันก็คือโอเคเห็นด้วยกันเรื่องตรงเนี้ย
อ่ะอย่างยกตัวอย่างว่าเรามีอีเวนต์งานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ โต้งเขาก็ มีความคิดเห็นว่าเขาอยากแต่งตัวให้เข้ากับงานอยากใส่ชุดฮันบก
ตรงคอนเซปต์อ่าค่ะ
นะคะ โอ้ก็ก็เราก็ได้ยินน้องเขาพูดแบบนี้เราก็บอกหัวหน้าต่อทางหัวหน้าก็สนับสนุนเพราะคิดว่าไม่มีอะไรเสียหายเป็นงานอันนี้อยู่แล้วนะคะเขาก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดีนะคะได้เรียกความสนใจจากลูกค้าได้พอสมควรเลย ส่วนที่ยากตอนนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่า อยากจะบอกว่าเราเห็นใจนะคะ พ่อแม่ครอบครัวก่อนนะคะคือเรา คือเขาไม่ได้ไม่ได้บังคับแต่ก็รู้ว่าพ่อกับแม่เขาก็อยากให้เราเป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เป็นอยากให้ ไม่อยาก ให้ลูกผิดปกตินะคะแต่ด้วยกาลเวลานะคะด้วยตัวเราเองด้วยซึ่งพิสูจน์ว่าเราเรียนจบเรามีงานการที่ดีทำนะคะเลี้ยงดูครอบครัวได้ในส่วนหนึ่งนะคะคุณพ่อกับคุณแม่เราก็ไม่
ไม่ปิดกั้นไม่ได้ปิดกั้น
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องให้เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะให้โอกาสเราเดินเที่ยวพาเที่ยวทุกอย่างปกติไม่ไม่ได้เขินหรือไม่ได้อายที่เราเป็นเราด้วยนะคะ ค่ะส่วนที่ส่วนที่ยากเราได้สะบัดออกไปแล้วหลุดไปแล้วนะคะ ค่ะ
ลักษณะเหมือนเป็นการยอมรับการยอมรับว่าแบบเออเราเป็นแบบนี้นะเพราะเชื่อว่าทุกคนก็คือมีความคิดไม่เหมือนกันอาจจะมีทั้งคนที่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมรับเราอือฮึอย่างเช่น อ่าพอด้วยเป็นลักษณะแบบนี้เขาจะต้องคิดว่าเออเราแต่งตัว ดูแบบ จัดเกินคนปกติหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แล้วทุกคนก็คือมีสิทธิ์แต่งได้เหมือนกันทุกคนขึ้นอยู่ว่าเขาจะแสดงออกมากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเองเป็นสิ่งที่ยากที่สุด
จริงๆแล้วด้วยส่วนตัวเองนะคะก็ ไม่ไม่ถึงขนาดจะเรียกร้องนะคะเพราะคิดว่าทุกวันนี้ตัวเองใช้ชีวิตนะคะ ได้ได้ดีอยู่แล้วนะคะค่ะเรามีครอบครัวที่รักเรานะคะไม่ได้รังเกียจเราด้วยนะคะ แล้วก็มีสถาบันมีองค์กรที่เราทำงานด้วย ด้วยความภูมิใจอยู่แล้วนะคะแทบจะไม่ได้เหมือนเต็มแล้วอะ
ใช่ปกติเป็นลักษณะเหมือน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เรียกร้องอะไรก็คือทุกวันนี้คือปกติเรียบร้อยดีอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะภูมิใจนะคะภูมิใจในตัวเองก่อนนะคะที่ที่ที่ยอมรับตัวเองได้นะคะทุกอย่างมันก็เลยออกมาดูเป็นธรรมชาตินะคะไม่ได้แต่งแต้มหรืออะไรแล้วก็จุดจุดเด่นของเรานะคะ ได้มาใช้ในการทำงานด้วยนะคะเราจะมีทั้ง แบบ soft ถึงเวลาบูเราก็สามารถที่จะบูได้นะคะมันทำให้ลูกค้าได้ ได้เหมือน experience ที่แบบดูแบบยืดหยุ่นได้นะคะคุยกับเราได้เกือบทุกเรื่องนะคะตรงนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บจุดดีของตัวเองนะคะไว้ค่ะ
ส่วนโต้งก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจนะคะยอมรับเพราะว่าตอนนี้ก็คือสังคมเปิดกว้างมากขึ้นอยากให้ยอมรับในสิ่งที่ทุกๆคนเป็นใครจะเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นไหนก็ตามทุกคน เพศมีเป็นเพศที่หลากหลายอะค่ะไม่มีการแบ่งชนชั้น
ความเท่าเทียมสามัญที่ไม่ต้องมีวันพิเศษ
สำหรับแนวทางในการบริหารความหลากหลายของ เค ที ซี นะคะ เรามีเรื่องใหญ่ๆอยู่สี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือให้ความเท่าเทียม เรื่องที่สองก็คือเปิดกว้างและยอมรับ เรื่องที่สามคือการให้โอกาส และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการสื่อสารอย่างทั่วถึงค่ะ ทุกคนเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งรวมกันผู้บริหารกับพนักงานเรานั่งรวมกันเลยนะคะ เราไม่มีกั้นห้องหรือมี partition หรือมีอะไรใดๆทั้งสิ้น เราทำงานร่วมกัน และเมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถเติบโตใน เค ที ซี ได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ ตอนนี้เรามีสัดส่วนนะคะ หญิงชายที่ขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะคะ ผู้ชายเยอะกว่านิดหน่อยเองค่ะ ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีการให้สวัสดิการเรื่องของการช่วยเหลือค่าแต่งงานนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราให้เฉพาะคู่สมรสที่มีใบทะเบียนสมรสใช่ไหมคะ สมัยนี้นะคะไม่ต้องมีใบทะเบียนสมรสก็ได้ค่ะ มีแค่การ์ดแต่งงาน มีแค่รูปถ่ายว่าจัดงานเลี้ยงนะคะ เราก็สามารถมาขอสวัสดิการได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเพศเดียวกันแล้วอยู่ตัดสินใจจะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะคะ เราก็ให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้สำหรับค่าคู่ชีวิตค่ะ นอกนั้นนะคะ บริษัทก็ยังสนับสนุนนะคะ ช่วยในการเรื่องของประกันสุขภาพต่างๆนะคะ ให้ทั้งกับคู่สมรสและก็คู่ชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะครอบคลุมไปถึงเรื่องของกรณีเสียชีวิตด้วยนะคะ ที่เราให้ทั้งกรณีสองกรณีเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ คือการเปิดกว้างและยอมรับนะคะ แน่นอนเอ่อจริงๆอยากจะบอกว่า เค ที ซี อ่ะไม่ได้มองเรื่องเพศสภาพมานานมากแล้วนะคะ เรามองผ่านทะลุไปถึงตัวตน เราให้การ respect นะคะกับ individualism หรือความเป็นปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่คุณจะแต่งตัวยังไงก็ได้มาทำงาน แต่งแบบที่ใช่สไตล์ที่คุณชอบ โดยที่ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เราก็ยังมีเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะคะ ที่เราสนับสนุนและส่งเสริมให้คนเนี่ยเปิดใจรับฟัง เราต้อง courage เราต้องกล้าที่จะแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์ การที่เราจะทำตรงนี้ได้ เราต้องมีความเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ รู้จักที่จะ empathy ตรงนี้เราอยากให้ทุกคนสามารถที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ หรือ psychological safety ให้กับซึ่งกันและกันได้ เราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ คุณอยู่ที่นี่คุณมีโอกาสที่จะเติบโตได้ ถ้าคุณเก่งจริง เจ๋งจริงนะคะ คุณแสดงศักยภาพได้เต็มที่นะคะ และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการสื่อสารค่ะ เราให้ความสำคัญนะคะกับการสื่อสารตรงกับพนักงานอย่างทั่วถึงทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะโดยเฉพาะจาก ซี อี โอ เรามี ซี อี โอ Live Talk ทุกเดือนนะคะที่ ซี อี โอ นะคะจะมานั่งคุยพูดคุยเรื่องราวต่างๆโดยตรงกับพนักงานเลยนะคะทั้งบริษัทพนักงานสามารถที่จะส่งคำถามถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะตรงนี้เนี่ยเรามีเรามีอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีพนักงานดูกันแบบแทบจะแบบทุกคนทิ้งอย่างอื่นมาเพื่อดู ซี อี โอ ของเราเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยการรับฟังความคิดเห็นของพนักงานก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะเราให้ความสำคัญกับเสียงของพนักงานทุกเสียงเรามีช่องทางที่พนักงานสามารถที่จะส่งคำถามหรือให้คอมเมนต์หรือพูดคุยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกับ เอช อาร์ หรือมาหยอดกล่องแสดงความเห็นต่างๆที่มันอยู่ในใจเขาไม่รู้จะพูดกับใครเราพร้อมที่จะเปิดฟังในทุกๆเสียงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า เค ที ซี อะค่ะมองเรื่องของความหลากหลายและความเท่าเทียมเป็นเรื่องสามัญนะคะที่เรามีทุกๆวันอยู่ใน เค ที ซี อยู่แล้วไม่ต้องรอวันพิเศษนะคะถ้าสนใจก็มาสมัครงานได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ